แต่โอ๊ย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 แค่นี้ก่อนนะจ๊ะอู๋อะไรเนี่ยพี่ต่อ
มัวแต่คุยโทรศัพท์อยู่นั่นนี่โทรตามไอ้เมฆมายังฮะจะต้องมารับคอลัมน์จากพี่อุ๊บไปส่งพี่หมอนเนี่ย
ตามแล้วมันบอกกำลังเดินทางแหม ไม่เคยทำแผนเสียผมอะ
เฮ้ยเฮ้ย
ว้าวดิพี่เฮ้ยป้าใส่เสื้อกั๊กมอไซค์มาทำไมลูก
อ้าวโทษทีพี่ลืม
โชคดีนะพี่หมอนไม่เห็นนี่
เฮ้ยอย่าขยำนี่เดี๋ยวย้ำ
ทำไมมึงจะใส่ตัวนี้ไปงานแต่งงานหรือไง
เอ้า
พี่น้องพี่หมอนมายังมาแล้วโอ้ยไม่ไง
พี่อุ๊ด
ลามาส่งพี่หมอนครับพี่น้องครับ
เป็นไงวะเมื่อคืนเขียนถึงสองคอลัมน์เนี่ยได้นอนบ้างไหม
ยังไม่ได้นอนเลยครับพี่น้องครับตอนนี้ผมเบลอไปหมดแล้วเมื่อเช้านี้ผ่านตลาดจะใส่บาตรพระผมถอดรองเท้าปุ๊บเอาถุงแกงใส่บาตรกูเอารองเท้าใส่บาตรทั้งนั้น บาปแต่เช้าเลยครับพี่น้องครับ
พร้อมนะ
พร้อมครับพี่
เดี๋ยวจะได้เรียก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
พี่พี่น้องครับวันนี้มึงไปส่งคอลัมน์เฉยๆนะมึงไม่ต้องคุยต้องโม้ต้องฝอยแบบเมื่อวานนะเว้ยพี่น้องครับ
ได้พี่
แล้วมึงพยายามมองซิกกูด้วยกูส่งซิก
พี่หมอนครับน้องเมฆเอาคอลัมน์มาส่งแล้วครับ
จ้าจ้า
พี่หมอนสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
นี่ครับคอลัมน์ครับที่ผมไปเขียนมาเมื่อคืนครับ
เออเดี๋ยวพี่อ่านให้เลยแล้วกันยังไงพี่รบกวนน้องเมฆรออยู่แถวๆนี้ก่อนนะจ้าเดี๋ยวพี่อ่าน อีคุณอู๊ดคะ
ครับ
แล้วของคุณมึงล่ะคะคอลัมน์เสร็จหรือยังคะนี่นี่แหกตาดูนี่น้องเมฆเขาเขียนคืนเดียวเขาทำคอลัมน์มาส่งฉันเลยอายเขาบ้างไหม
ส่งงานเหมือนกันครับ
ต้องให้ด่านะ เดี๋ยวมานะจ๊ะ
ครับผม
ดาดาไปไม่ได้รู้เรื่องเลยว่าคนทำมันคนเดียวกัน
ที่เขียนของเมฆอ่ะ พี่ไม่ได้ลืมลงนามปากกานกเขาแมวใช่ไหม
ไม่ลืมครับพี่น้องครับนกเขาแมวเลยไอ้เมฆ
แล้ว เขียนเรื่องอะไรไปวะ
คิดถึงโดเรมอน
ไอ้บ้าคอลัมน์บ้าแล้วคิดถึงโดเรมอน
ก็ใช่อะดิก็คิดถึงโดเรมอนไงมันก็ง่ายๆคือแบบตั้งแต่ไอ้คนเขียนโดเรมอนเนี่ยฟูจิโอะฟูจิโกะอะไรที่ตายไปอะตอนใหม่ๆก็ไม่ได้ดูแล้วก็ อยู่แถวๆนี้แหละ
แล้วพี่ไปสัมภาษณ์ใคร
ไม่สัมภาษณ์ใครเลย ก็นั่งเทียนเขียนมั่วๆเลยเนี่ยพี่น้องครับ
โอ้โหจริงเฮ้ยพี่อุ๊ดทำไมพี่เขียนคอลัมน์ปัญญาอ่อนแบบนี้วะเดี๋ยวพี่หมอเขาเดินออกมาด่าพ่อผมพอดีอ่ะ
ก็ด่าพ่อแกก็ถูกแล้วนี่ ก็เขาตั้งใจจะเขียนคอลัมน์แย่ๆให้เขาไม่รับงานแกไงเป็นไปตามแผนไอ้ฝ่าย
เกี่ยวอะไรกับพ่อผมไม่ด่าผมวะ
มึงรั่วนะมึงไง
เออพี่อ่านงานของน้องเมฆเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ทีแรกพี่ตั้งใจว่าจะ จ้างน้องเมฆให้มาช่วยอีพี่อู๊ดเขียนคอลัมน์ลงหนังสือ บี เค แอล ของพี่ แต่ตอนนี้พี่เปลี่ยนใจแล้วจ้ะ พี่จะไล่อู๊ดออก
เย็ดเปียด
อยู่คนเดียว ก็คุ้นเคย อยู่สบายจนเคยเลยไม่คิดมีใครเจอบางคน น่าสนใจ ก็แค่พอพึงใจไม่ได้คิดรักจริงเป็นต่อไป